น้ำหนักก็อยู่ที่ 703.7 กรัมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาตัวกดผงกาแฟหรือจะเรียกว่า Tamper ของยี่ห้อ ROK มาให้เราได้ดูกัน ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายากแล้ว สินค้าของ ROK นะครับ ทุกตัวก็จะมีโลโก้แบบนี้นะครับ เป็นโลโก้ของทาง ROK ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ก็จะมีโลโก้ประจำตัวเขาติดไว้ทุกตัวเลย อย่างที่เราเคยแกะกล่องตัวบดผงกาแฟมาแล้วนะครับ สำหรับตัวกล่องเองนะครับ ก็จะมีความสูงอยู่ที่9 เซนติเมตรนะครับ มีความสูงอยู่ที่9 เซนติเมตร มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันนะครับ มาดูที่รหัส SS304 นะครับ เป็นส่วนผสมของสแตนเลสนะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดก็ไป search ที่ Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว tamper ตัวนี้ใช้กับเครื่อง ROK นะครับ เท่านั้น เพราะว่าไซส์ของมันอยู่ที่ 49.7 มิลลิเมตรแล้วก็เป็น tamper ที่ค่อนข้างที่จะหายากสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งค่อนข้างที่จะน้ำหนักแตกต่างกันเลย ส่วนใหญ่คนใช้ตัวทำเอสเปรสโซ่จะใช้ tamper อยู่ที่ 53-58 มิลลิเมตรนะครับ แต่ของ ROK อยู่ที่ไซส์นี้ แล้วก็มีธงชาติของประเทศอังกฤษนะครับ Design and Engineered in London นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งสำหรับด้านนี้ก็เป็นด้านที่เอาไว้ติดต่อนะครับ ไว้ติดตามทั้งเว็บไซต์แล้วก็โซเชียลต่างๆนะครับ Facebook Twitter Instagram YouTube ด้านนี้ก็จะมีบาร์โค้ดแล้วก็ทำมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ People's Republic of China นะครับ ตัว PRC ตัวนี้ ด้านบนของกล่องก็ไม่มีข้อความอะไร ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ สภาพกล่องก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ ด้วยการเดินทางแล้วก็ด้วยน้ำหนักของมัน เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูไปด้วยกันเลยนะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ สภาพของกล่องก็ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นโลหะ SS 304ผมจะเอานักมวยผมขึ้นชั่งน้ำหนัก ลองดูซิว่านักมวยคนนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักก็อยู่ที่ 703.7 กรัมนะครับ แทบจะไม่ต้องกด ใช้แรงกด 3.8 โอเค น่าจะอยู่ที่ 3.8 3.7 ราวๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ขอใส่ถุงมือนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนจากถุงมือนิดนึง เพื่อที่จะได้ดูพื้นผิวของตัวโลหะกันอย่างชัดเจน จะได้ไม่เจอลายนิ้วมือผม ตัวโลโก้นะครับ มันถูกกดลงไปลึกนิดนึงนะครับ โดยเอานิ้วสัมผัสดูแล้ว ไม่ลึกมาก นี่คือเนื้อของโลหะ เดี๋ยวหมุนรอบให้ดู ก็ประมาณนี้ หนักพอสมควรอยู่นะครับ ต้อง 700 กรัม 700 กรัมนิดๆนะครับ อันนี้ก็ดูเนื้อโลหะกันไป มาดูด้านพื้นผิวฝั่งที่จะไปกดกับกาแฟ อันนี้มีรอยนิดนึงนะครับ น่าจะตกในระหว่างการเดินทาง เพราะว่าดูจากกล่องแล้วนะครับ มันมีรูตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นฝั่งนี้ที่มันตกกระแทกลงไปกับพื้น มันหนักนะครับ ต้อง 700 กรัมนิดๆนะครับ พื้นผิวที่จะไปสัมผัสกับผงกาแฟของเราก็เรียบ พื้นเรียบนะครับ เดี๋ยวการใช้งานนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ไปใช้กับตัวชงของ ROK นะครับ เป็นแบบกด ซึ่งผมจะทำการแกะกล่องแล้วก็ทดลองใช้ แล้วก็จะเอา tamper ตัวนี้ไปใช้ด้วย tamper นะครับสำหรับคนเป็นบาริสต้าแบบจริงจังนะครับ เหมือนกับเชฟนะครับ เวลาเขาไปทำงานร้านอาหารตามที่ต่างๆ เขาจะพกมีดติดตัว บาริสต้าเก่งๆก็เหมือนกัน เพราะผมทำงานที่ร้านกาแฟแต่ผมทำในห้องครัวนะครับ ก็สังเกตดูว่าคนที่เขาเก่งๆ เขาจะมี tamper เป็นของส่วนตัวพกติดตัวเลยนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ